เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้อาหารแมวเลยทำไงดี
ไม่เป็นไรเราต้องมีเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติที่ให้อาหารได้ทั้งหมา แมวแต่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วย
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปดูกันเลย
อุปกรณ์หลักๆที่ต้องใช้นะครับ 1. โซลาร์เซลล์ 2. Solar Charger Controller 3. เครื่องตั้งเวลา 4. แบตเตอรี่ 5. ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว ประกอบด้วยท่องอ และท่อ 3 ทาง 6. มอเตอร์แปลงถ่าน 12 โวลต์ 7. ลวด 8. ถังขยะ อย่างแรกให้เจาะรูที่ด้านใต้ของถังขยะ และด้านข้างของถังขยะก่อนนะครับ ก็จะได้รูในลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นให้เจาะรูสำหรับใส่ท่อ PVC ก็จะได้รูในลักษณะแบบนี้ครับ ต่อไปให้ติดมอเตอร์เข้ากับท่อ แล้วก็เอาท่อใส่เข้ากับรูที่เจาะเมื่อครู่นี้ครับ ต่อไปให้นำแบตเตอรี่ใส่เข้าไปด้านในและยึด Solar Charger Controller ไว้กับรูที่เจาะด้านข้างถัง ต่อไปให้ติดตั้งเครื่องตั้งเวลา ข้างถังขยะ แล้วติดโซลาร์เซลล์ไว้บนฝาถังขยะ แล้วใส่กรวยเข้ากับท่อครับ วิธีการต่อวงจร ขั้นตอนที่ 1 ต่อโซลาร์เซลล์เข้ากับ Solar Charger โดยดูที่ฝาของ Solar Charger ขั้นตอนที่ 2 ให้ต่อสายไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ช่องที่ 2 ของ Solar Charger ขั้นตอนที่ 3 ต่อสายไฟจากเครื่องตั้งเวลาเข้ากับโซลาร์เซลล์ จากนั้นให้ต่อสายไฟจากเครื่องตั้งเวลาไปที่มอเตอร์ ขั้นตอนที่ 4 ม้วนลวดให้เป็นเกลียว เพื่อต่อเข้ากับมอเตอร์
วิธีใช้งานเครื่องตั้งเวลานะครับ หนึ่งครับ กดปุ่ม C ทับ R ครับ จนกว่าตัว A จะหายไปนะครับ แล้วกดตัว P หนึ่งครั้งครับ เพื่อเป็นการตั้งเวลาครับ ตัว D จะคือวันนะครับ ตัว H จะคือชั่วโมงครับ ตัว M จะคือนาทีครับ ตัว H จะคือวินาทีครับ ต่อมาให้กดตัว P อีกหนึ่งครั้ง เพื่อตั้งเวลาในการปิดใช้งานเครื่องนะครับ วิธีใช้เครื่องให้อาหารเม็ดแบบแมนนวล ขั้นตอนที่ 1 กด C ทับ R จนกว่าตัว A จะหายไป แล้วกดปุ่มแดงเพื่อให้ทำงาน เครื่องให้อาหารเม็ดอัตโนมัติเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาให้น้องหมาน้องแมว เราสามารถตั้งเวลาได้ตามที่ต้องการ
แถมยังไม่ต้องใช้ปลั๊กไฟ เพราะว่าสามารถชาร์จพลังงานได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วจะรอช้าอยู่ทำไม หมดปัญหากวนใจด้วยเครื่องให้อาหารเม็ดกันเลย